Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะทำเส้นหมี่ข้าวกล้องนะคะ อ่า ต้มยำใส่ลูกชิ้นหมูเด้ง แต่เป็นลูกชิ้นเจนะคะ แต่พี่อ้อยทำอาหารเป็นมังสวิรัตินะคะ คือเราจะใส่เป็นกระเทียมเจียวเนาะ ถั่วงอกไม่มีนะคะ ใช้ อ่ากะหล่ำแทนนะคะ กะหล่ำหั่นฝอยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตั้งฉ่ายนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นหมูเด้งเนาะ ที่ถ้าคนที่ไม่ทานอ่ามังสวิรัตินะคะ ก็ ถ้าสำหรับคนทานเจเนาะก็ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะคะ ของพี่อ้อยทานเป็นมังนะคะ ก็ใส่ต้นหอมผักชี ในตัวน้ำซุปนะคะ ก็จะมี เกลือนะคะ แล้วก็ซุปผงเห็ดหอมนะคะ พริกไทยนิดหน่อยเนาะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่ว ตัวถั่วป่นพี่อ้อยจะใส่ถุงนะคะ แล้วก็ทุบ พี่อ้อยเคยทำคลิปเนาะ เพราะว่าตัวเวลาพี่อ้อยจะทุบถั่วเนี่ย พี่อ้อยจะใช้เป็น อ่า เป็นตัวที่ใช้ทุบสเต็กเนาะ ก็จะ น้ำเยอะนิดนึง ใส่มะนาวนะคะ ต้มยำต้องใส่มะนาวเนาะจะหอม เสร็จแล้วค่ะสำหรับคนที่ทานเผ็ดนะคะก็ใส่พริกนะคะเติมพริกเอาเนาะถ้าคนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องเติมนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทำทำทานเองได้ในบ้านเลยนะคะ แค่เรามีเส้นเนาะแล้วก็มีเครื่องทุกอย่างอยู่ในบ้านนะคะก็สามารถที่ทำทานเองได้นะคะ ของพี่อ้อย ไม่ค่อยเน้นซื้อนะคะส่วนใหญ่เพราะว่า บางร้านก็ทำอร่อยบางร้านก็ทำไม่อร่อยนะคะไม่ถูกปากเราเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซีนะพี่อ้อยวางลิงก์หลานชายไว้ใต้คลิปพี่อ้อยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ